สวัสดีครับผมโฟกัส AF12 นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาร่วมงานเพื่อนพึ่งพา 2566 นะครับผมที่จะจัดขึ้นวันที่ 6 ถึง 10 ธันวาคมนี้นะครับผมเวลา 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มนะครับผมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับภายในงานนะครับก็จะมีนิทรรศการเสมือนจริงนะครับผมภาพแสงสีเสียงจัดเต็มเลยนะครับพร้อมกับ การจำลองเหตุการณ์เหมือนเราเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์เกิดอุทกภัยด้วยนะครับก็มาชมกันได้แล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายนะครับแล้วก็มี ศิลปินนะครับมาร่วมงานกันทุกๆวันเลยนะครับสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับแล้วก็ยังมีการประมูลของขวัญ
สวัสดีค่ะพลอยใส AF12 นะคะ ร้อยโทหญิงธัญลักษณ์โชคธนเดชค่ะ วันนี้จะมาเชิญชวนทุกคนนะคะ ใครที่เป็นขาช็อปสายชิมนะคะ ห้ามพลาดเลยกับงานนี้ค่ะ งานเพื่อนพึ่งพาปี 2566 ค่ะ มาเจอกันได้นะคะ ในวันที่ 6 ถึง 10 ธันวาคมนี้ค่ะ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองค่ะ ซึ่งใครที่เป็นสายช็อปนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าจะมีร้านค้าหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นร้านค้าพระบรมวงศาวงศ์ร้านปริยาเหล่าทัพหรือว่าร้านค้าจากศิลปินดาราหลากหลายท่านเลยนะคะ ที่จะมาร่วมขายของด้วยค่ะ แล้วก็พบกับคอลเลกชันสุดพิเศษนะคะ กับเสื้อแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นลายม้านั่งนะคะ เป็นคอลเลกชันสุดพิเศษไม่ว่าจะเป็นแก้วมาร์คเสื้อแบบนี้แล้วก็เสื้อโปโลด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยรวมถึงใครที่เป็นสายคาเฟ่ก็มาที่ร้านคาเฟ่ได้เลยค่ะ มีทั้งของทานเล่นแล้วก็กาแฟนะคะ แล้วก็ของหวานมากมายเลยค่ะมาเจอกันได้นะคะ 6-10 ธันวาคมนี้ค่ะ